ถามกันเยอะมากเลยจ้า ว่าถ้าไม่ใช้สารราดจะติดดอกออกผลไหม นี่เลยจ้าคือคำตอบต้นลำไยพริกไทยดำต้นนี้เราปลูกเองเลยนะจ๊ะต้นนี้อายุประมาณ1ปีกว่าๆบอกเลยว่าปลูกง่ายมากสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่จริงๆจ้าต้นนี้เป็นปีแรกที่ติดผลอยากบอกทุกคนว่ามันเคยติดหลายรอบแล้วแต่มันร่วงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยและอยากบอกทุกคนว่าตอนที่มันติดดอกจะบอกว่าเป็นช่วงที่มันต้องการสารอาหารมากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากปลูกแล้วจะมีผลผลิตเยอะๆควรใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะจ๊ะและก็ให้ใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีด้วยจ้าเช่นตอนที่ติดดอกควรใช้สูตรเสมอหรือใช้สูตรตัวสูงหลังเช่น 0021 ให้มันเพิ่มอัตราการติดเพิ่มมากขึ้นจ้าสำหรับใครที่ปลูกแบบอินทรีย์จะใส่ปุ๋ยคอกก็สามารถเติมได้